รถเบรกไม่อยู่ดูทางนี้ เปลี่ยนผ้าเบรกล้างลูกสูบกระบอกสูบไล่น้ำมันเก่า เบรกกำลึกเบรกไม่อยู่กำเบรกเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวแข็ง ผ้าเบรกบางแล้วเปลี่ยนได้เลย ถอดน็อตชุดเบรก3ตัว ดึงชุดเบรกออกแล้วแกะผ้าเบรกออกได้เลย ถ่ายรูปไว้ด้วยว่าผ้าเบรกอยู่ฝั่งไหนบ้าง ถอดขายึดปั๊มเบรกออก ทำความสะอาดแล้วทาจาระบีใช้จาระบีของเบรกโดยเฉพาะ ถ้าใส่แล้วแน่นถอดออกมาขัดขาใหม่แล้วล้างในรูด้วยน้ำมันเบรกอีกครั้ง ดันลูกสูบเข้าให้สุด ใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าที่เว้นช่องว่างตรงกลางไว้เพื่อสอดเข้าใบดิสเบรก ประกอบชุดปั๊มเบรกแล้วขันน็อตให้แน่นทั้ง3ตัว กำเบรกให้แม่ปั๊มกดลูกสูบเข้าที่ แล้วลองหมุนล้อดู ถ้าล้อหมุนลื่นก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าล้อฝืดมากให้ถอดฝาแม่ปั๊มบนได้เลยลูกสูบน่าจะไม่คืนตัว ไล่น้ำมันเบรกเก่าซื้อน้ำมันเบรกรถยนต์ขวดใหญ่มาเลย แล้วแบ่งใส่ขวดเล็กๆไว้จะได้ทำงานสะดวกใช้3คลายน็อตไล่น้ำมันออกต่อสายใส่ขวดเปล่าไว้แล้วกำเบรกไล่น้ำมันเก่าออกให้หมดเติมน้ำมันใหม่แทนที่อย่าให้อากาศเข้ารูพอน้ำมันในระบบใสก็ขันน็อตไล่น้ำมันให้แน่น กำเบรกดันลูกสูบออกกำให้ลูกสูบหลุดออกมาเลยก็ได้แล้วหาผ้ารองกันน้ำมันเบรกหกด้วย ลูกสูบสกปรกทำให้เบรกฝืดไม่คืนตัวบางลูกสนิมกัดเนื้อเป็นตามดถอดลูกสูบออกมาขัดล้างเอาฝอยขัดหม้อขัดจะไม่กินผิวลูกสูบล้างด้วยน้ำเปล่าได้เลยไม่ได้ใช้น้ำยาล้าง ถ้าสนิมกัดผิวเข้าเนื้อลูกสูบอาจต้องเปลี่ยนลูกใหม่เพราะน้ำมันเบรกจะรั่วทำให้เบรกไม่อยู่อีก ล้างข้างในกระบอกสูบด้วยมีฝุ่นโคลนสะสมมานานล้างด้วยน้ำมันเบรกหลายๆรอบ เช็ดลูกสูบให้แห้งแล้วดันใส่ในกระบอกสูบ ดันใส่ให้สุดเลย ไล่น้ำมันเบรกอีกครั้งแล้วถอดลูกสูบที่เหลือออกมาล้างเหมือนเดิม ไล่น้ำมันเบรกแล้วกำเบรกลองดันลูกสูบเข้าออกดูว่าลื่นหรือยัง ถ้ายังไม่พอใจก็ถอดล้างใหม่ ใส่ผ้าเบรกแล้วประกอบชุดเบรก หมุนล้อดูถ้าลื่นก็เสร็จแล้วถ้าไม่ลื่นก็ทำวนใหม่ ปิดฝาปั๊มบนปิดจุกยางไล่น้ำมันเก็บของล้างน้ำมันเบรกที่ตัวรถออกให้หมด